สวัสดีค่ะน้ำพาลุย channel ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้อง นำสิพาไปส้มอัน อันสวนแพะ ของคุณแม่นะคะ อัน คุณแม่ยังเกิดละซื้อแล้วก็ได้พี่น้องก็ลืมแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวนำสิพาไปรับชม อัน คอกแพะเนาะพี่น้องเราบอกว่าไปท้ายแพะให้แล้วสั่นนั่นนี่สิพามาเบิ่งพี่น้อง สิพาไปเบิ่งความน่ารักของแพะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่จังไหนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ้านสองชั้นให้มันผู้ใดพี่น้อง เดี๋ยวน่าสิพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เข้าไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าแพะทางนี้ มันสิเสียงดีคือแพะทางอัน เวียดนามบ่พี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง ฟาร์มแพะนะพี่น้องเนาะติดตามพร้อมกันจ้า เอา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  เอา โอ้สู่คู่นะคะสิบได้กินดีบ่แล้ววะเอาเอา เอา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  เอาเอาเอา เอาเอาดูความน่ารักของแพะนะจ๊ะ มา นำผ้ามาเบิง แพะของชาวบ้านน้ำพ่นได้พี่น้อง อยู่หมู่หนึ่งนะคะ พี่น้องเนาะ เราเลี้ยงแพะพี่น้อง โอ้เป็นตาสร้างแท้ บางทีนึงก็คือล่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ พามาไทย อันนี้คอกแพะเด้อพี่น้อง ย่างไปสัมผัสหมอดแม่ต้อยมือป้าต้อยเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ ลูกน้อยๆอยู่เด้อพี่น้อง งามผ้าไทย เห็นบ่คะ คุณน่ะว่าย่านกล้องเด้อจ้า ว่าย่านกล้องพี่น้อง ตัวน้อยๆหลายหลาย มีทั้งตัวลายตัวสีเด้อพี่น้องบ่ได้เข้าไปในคอกเด้อค่ะ ยืนท่าอยู่ข้างนอกนะจ๊ะเนาะ ได้รับอนุญาตจากคุณแม่แล้วนะคะเจ้าของแพะนะพี่น้องเราบอกให้มาทายนะพี่น้อง โอ้ย มึงยืนขี่ออกว่าไม่ในบักทั่วขี่แพะพี่น้อง เป็นเม็ดเขารอแค่แลก็ยังในบักทั่วนี่ จักตัวเด็กตัวผู้จักตัวเด็กตัวแม่ตัวนั้นมีลูกบ่ฮะ ท้องใหญ่ๆก็สิแม่มีลูกได้ตัวนี้เนาะ โอ้สิแม่มีลูก พี่น้อง มันเป็นตาสร้างขยังตัวน้อยๆหาวดองๆอยู่ เอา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  เอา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  มาย่านกล้องนะคะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไกลๆว่าหมาแค่ อ้วนหลาย หามาทาย พี่น้องกับป้ามาทายอัน ฟาร์มแพะของอัน ชาวบ้านน้ำพ่นนะคะ เรายังอยู่ที่ บ้านน้ำพ่นนะคะตำบลน้ำพ่นพี่น้องหมู่หนึ่งค่ะพี่น้องเนาะ อำเภอหนองวัวซอนะคะจังหวัดอุดรธานีของเรานั่นเองนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มาค่ะมา เบิ่งความน่ารักของแพะพี่น้อง คุณแม่เราบอกว่าไปทายแพะให้แน่ว่าสันน้ำก็เลยยางมาทายให้เราเด้อพี่น้อง ที่ว่าตัวหนึ่งสิเป็นมีลูกตัวหนึ่งเนาะ ให้เด้อพี่น้อง คุณมัน <laughs> เข้าไปใต้ตารางว่าละพี่น้อง มาชมความน่ารักของแพะนะจ๊ะ ตอนนี้แม่ละว่าแพะราคาถูกได้พี่น้อง ตะกี้คือว่าพ่อฟังอยู่ละว่าโลละร้อยสาวเนาะผู้มือนี่สิเลียประมาณห้าสิบหกสิบแล้วว่า เลี้ยงไว้พ่อได้ขายขี่มันว่าสันละว่าพี่น้อง ตัวดำก็เป็นตาสร้างได้สายตาตัวดำมึงนะคุณ นี่แพะดำอันนี้ว่ามันฟาร์มงัว <laughs> สีบานงัวงัว งัวนมเนาะ ขาวดำเนี่ยพี่น้องเนาะ เอ้ยคุณนะ เจ้าเพิ่นกินนี่ยังได้หรอนี่เนาะ บ้ามบ้ามอยู่พี่น้องคุณ อืม บ่เคยได้ทายไก่ปานนี้จักเทียพี่น้องเทียแรกในชีวิตเด้อนี่บ่กล้าเข้าใกล้เรา มองจังนึงก็คือล่านี่เนาะ มาเด้อพี่น้อง มือเจ้าเบิ่งคุณนะ ดูความสวยงามนะจ๊ะ โอ้เราคือเฮ็ดดีแต่เนาะ คุณมันถึงจะขึ้นฮอดบันไดได้อพี่น้องมีฮอด คอนโดฮอดชั้นสองชั้นสามพุ่นนะ เฮ็ดดีดี พุ่นนะค่ะเบิ่งแน่พุ่นนะ ป้าตัวนั้นคือเป็นตะแพงแท้ <laughs> สามสีดำน้ำตาลขาว โอ้ แม่นึงคือสิแม่นสิมีลูกพี่น้องท้องไข่อ่างลางอยู่ นี่ก็ความเป็นสาวเป็นบ่าว โอ้ บ้านน้ำพ่นเด้อพี่น้องเด้อบ้านน้ำพ่นค่ะ ตำบลน้ำพ่นค่ะพี่น้องอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีของเรานั่นเองนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ถ้ามาเบิ่งอันฟาร์มแพะ ของอันคุณแม่เพิ่นเฮ็ดโอท็อปอยู่หม่องศาลาเนาะพี่น้อง เบิ่งความน่ารักของแพะพี่น้องแวะมากก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยได้ถ่ายไก่ปานนี้จักเที่ยพี่น้อง ไปหาใดก็มีแต่ทางผ่านเนาะวันนี้ได้ถ่ายใกล้ๆแล้วจ้ะ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมด้วยค่ะน้ำพาลุย channel ค่ะพี่ท่านขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะทุกๆท่านเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ